นี่นะครับไซส์พอดีมือนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับพันเทปลายทหารนะครับพะโม่ นะครับ พกพากำลังดีนะครับ เปิดคมหวานเจี๊ยบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กระดาษปฏิทินนะครับบางๆเลย ครับ นี่ครับ ทำงานก็ไม้ไผ่ครับ ตานะครับตา สบายครับสับทีเดียว อะไรเนี่ย ท่อนไม้ นะครับ ไม้แห้งนะครับ แก่นแล้วนะครับเนี่ยแข็ง ทดสอบการรักษาคมมีดครับ ครับ นี่นะครับ คมอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ อ่านี่แล้วกัน ขวดเปล่า เนี่ยครับ ขาดนะครับแต่ว่าผมฟันไม่ถึงฝั่งนู้น ขอบคุณครับ